ก่อนเข้าบ้านเราขอแว้นเข้าบ้านหน่อยละกัน ไป โอ้ย โอ้เฮ้ย เฮ้ยเบรกไม่อยู่ เฮ้ย
เฮ้ยโฟกัส
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา โอ้ยหิวจังเลยเนี่ย แม่อยู่ไหนเนี่ยเมื่อไหร่แม่จะกลับมาเนี่ยแม่บอกว่าวันนี้นะจะทำของกินสุดแสนจะอร่อยให้กินแต่แม่ยังไม่กลับมาเลยอ่ะแต่ตอนนี้เราก็หิวมากมากเลยเนี่ยทำไงดีล่ะเนี่ย อ๋องั้นเราออกไปซื้ออะไรกินดีกว่าซื้อมากินรองท้องก่อนละกันก่อนที่เราจะได้มากินฝีมือแม่งั้นอ๋อนั่นไงรถไฟฟ้างั้นเราขับรถไฟฟ้าออกไปซื้อของกินดีกว่า โอเค เฮ้ยโอเคพร้อมแล้วไปหาของกินดีกว่า
วันนี้จะเล่นอะไรดีเนี่ย เล่นน้ำดีไหมเนี่ยลองจับน้ำก่อนแล้วกัน โอ้โห น้ำเย็นมากๆเลยเนี่ยนี่แค่ขนาดเอามือลงไปเนี่ยโอ้เย็นเย็นเย็นวันนี้เราไม่เล่นน้ำแล้วกันแล้วว่าแต่ถ้าเราไม่เล่นน้ำเราจะเล่นอะไรอ่ะ อ๋อคิดออกแล้ว ตั้งไว้ตรงเนี้ยแหละเนี่ยแหละนะเราอะสร้างบ้านกล่องกระดาษขึ้นมาเองเลยเป็นไงเป็นไงสวยไหม นี่นะเห็นไหมมีประตูด้วยทุกคนนี่แล้วก็มีแท่งจะนั่งให้ดูนะนี่นะเรานั่งเลยพอดีเลยนะ เห็นไหมนั่งเลยพอดีเลยโอ้โหสุดยอดมากเลยอะเฮ้ย คือว่าไปหญ้าเปียกมากๆเลยเนี่ยทำไงดีเนี่ยอยู่ตรงนี้กล่องกระดาษเราต้องเปียกแน่ๆเลยอะ เฮ้ยงั้นเราไปอยู่ตรงปูนแทนแล้วกัน อ๋อลุกไม่ขึ้นลุกไม่ขึ้น ฮะ ไปเดี๋ยวเวลาย้ายบ้านแล้ว ฮะเนี่ยแหละ อยู่ตรงเนี้ยแหละ เอาบ้านไว้อย่างนี้แล้วกันโอเค ตรงนี้แหละเนี่ยแหละพื้นที่บ้านของเรางั้นเราเข้าไปอยู่แล้วแล้วกัน เนี่ยแหละนะโอ้ นี่เป็นไงพอดีเป๊ะเลยพอเวลาเรานอนนะเราก็จะนอนแบบว่า สบายมากพอเรากินข้าวเราก็จะกิน โอ้โหอยู่สบายมากเลยอ่ะโอ้ งั้นเราว่านะเราปิดประตูดีกว่าโอ้จะปิดไงดีเนี่ย โอ้ประตูจะหนีบประตูจะหนีบ ปิดจากทางนี้แล้วกัน โอเค โหจะว่าไปบ้านกล่องกระดาษที่เราสร้างเองนี่ก็อยู่สบายเหมือนกันนะเนี่ย วิวดีมากเลยอ่ะ
ฮัลโหลค่ะพี่ อ๋อพี่อยู่ตรงตลาดเหรอคะอ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวหนูรีบไปค่ะ โอ้ยต้องรีบแล้วเนี่ย จะทันไหมเนี่ย เฮ้ยการ อย่าเพิ่งถอย เฮ้ยมีอะไร เป็นไรน้องอยู่ข้างหลังการเอออุ้ยเกือบถอยมาชนน้องแล้วโอ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยโดนไหมน่ะยังเกือบไปแล้วเนี่ยอีกนิดเดียวเฮ้ยโฟกัส
อะไรพวกพี่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอ้ยทำไมมาเล่นตรงนี้อ่ะพี่การเกือบถอยรถชนแล้วเนี่ยดีนะพี่มาเห็นน่ะใช่
จริงเหรอ
ใช่พี่ไม่รู้เลยทำไมไม่ไปเล่นตรงนู้นน่ะ
อุ้ย เอาก็ตรงสนามหญ้ามันเปียกหนูก็เลยมาเล่นตรงเนี้ย
อ๋อขยับไปหน่อยขยับไปหน่อยอันนี้รถจะออก
ก็ได้อู้เมื่อกี้หนูไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเฮ้ยที่หลัง
เกือบไปแล้วอะเล่นข้างหลังรถนะรู้เปล่า
เอ๊ะ
ไปไปไปพี่ช่วยพี่ช่วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูย้ายบ้านกันนะ
โอ้ยย้ายบ้านอีกแล้วเหรอ
ไปไปไป
อุ้ย ดีนะเกือบไปแล้วเมื่อกี้ โอเค ไปปะเนี่ย ไปไปไม่ไป เออ ขับรถดีๆเย้
งั้นหนูเอาบ้านไว้ตรงนี้แล้วกัน
โอเค
ไปเข้าตรงนี้แหละเฮ้ หนูเข้าบ้านกันนะ
โอเคเลยงั้นพี่ไปทำงานก่อนนะ
โอเค อยู่ด้วยกันนะ
โนโน
โอเคโอเค ฮ่าเกือบแย่เลยเราแต่ดีนะเมื่อกี้พี่มิวมาทันพอดีอ่ะเนี่ยเราอยู่ตรงนี้แล้วกันหวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะอยู่ตรงนี้แหละ
หยุดก่อนเป็นไงเราแวนไหมทุกคนนี่เราเนี่ยไปซื้อนี้มา นี่ โรตีสายไหมกับน้ำนี่งั้นก่อนเข้าบ้านเราขอแวนเข้าบ้านหน่อยละกัน ไป โอ้เฮ้ย เบรกไม่อยู่ เฮ้ย
โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ย โฟกัส เป็นอะไรไหมเนี่ย
โอ๊
เฮ้ยโฟกัสเป็นอะไรไหม
ย เจ็บมันไม่ฟิล์ม
เฮ้ยโฟกัสพี่ขอโทษฟิล์มขี่แล้วมันเบรกไม่ได้โฟกัสพี่ขอโทษนะ
เฮ้ยโฟกัส
เจ็บตรงไหนมากไหมเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
โฟกัสเป็นไรปะเนี่ยโอ้ย
ไหวไหมโฟกัส
โอ้ยเล่นอะไรกันเนี่ย
โอ้ พอดีผมขี่รถมันเร็วมากแล้วก็เบรกไม่ทันนะครับผมชนน้องเลยอ่ะเบรกไม่ได้อ่ะ
โอ้โฟกัสพี่กูบอกแล้วว่าอย่าเล่นขวางทางรถด้าก่อนหน้านี้ก็เกือบโดนพี่การถอยรถชนไปแล้วเนี่ย
อุ้ย อุ้ยโฟกัสพี่ขอโทษนะพี่ขับมันเร็วมากเลยอ่ะพี่ไม่ตั้งใจจริงๆขอโทษนะ
ไม่เป็นไรพี่ฟิล์มโฟกัสก็ผิดเหมือนกันแหละเพราะว่าที่โฟกัสไปเล่นตรงนู้นน่ะ
ก็
โอ้ยไปเลิกเล่นเลิกเล่นเถอะ
ถึงมาไหมโฟกัสถ้าเกิดแม่กลับมาบ้านเดี๋ยวฟิล์มให้แม่พาโฟกัสไปหาหมอนะ
โอเคพี่ฟิล์ม
โอเคไปค่อยๆลุกค่อยๆลุก
ไหวไหมเนี่ยไหวไหม
ไปเร็วไปเร็วไป
ขอบคุณที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้
ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรพูดแต่ความในใจที่มีต่อเธอ
Thank you for having นะ
อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเธอ
ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน so much thank you very so much thank you very so much oh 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 the door จะเปิดประตูหัวใจที่เต็มไปด้วยคำถามเธอเป็นคำตอบนั้นทุกๆข้อความและจะให้ความรักเป็นล้านหัวใจ
วันที่พบเธอจากที่เคยเท่าๆกับกลายเป็นสดใสเป็นความรักและความเข้าใจ
เป็นเพราะเธอรู้ไหม it's only you.